พุทธศาสนิกชนร่วมสืบสานประเพณีเขาพระงามเทโวโรหณะนมัสการหลวงพ่อใหญ่อายุ หนึ่งร้อยสิบสาม ปีครับ ที่วัดสิริจันทรนิมิตวรวิหารพระอารามหลวงชั้นตรี หรือวัดเขาพระงามนะครับตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นางอรพินจิรพันธ์วานิชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี เป็นประธานประกอบพิธี งานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีตักบาตรข้าวต้มลูกโยนเขาพระงามเทโวโรหณะประจำปีนี้ แด่พระสงฆ์ที่เดินลงจากยอดเขาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา โดยพระราชสิริวชิระเวทีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุทธ์พระศรีวรคุณเจ้าอาวาสวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหาร และพระสงฆ์สามเณรซึ่งเหล่าพุทธศาสนิกชนจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงหลั่งไหลร่วมประเพณี พร้อมใจแต่งกายนุ่งโจงห่มสบายและผ้าไทย ตักบาตรเทโวโรหณะ ด้วยวิธีการโยนข้าวต้มมัดแบบมีหางลงในบาตรขนาดใหญ่โดยจัดรูปขบวนให้มีผู้แต่งกายเป็นนางฟ้าเทวดาพระอินทร์เดินนำพระสงฆ์ลงมาจากยอดเขาตามบันไดนาคจำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า ขั้น ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระพุทธปฏิภาคมัธยมพุทธกาลหรือหลวงพ่อใหญ่ที่สร้างมา หนึ่งร้อยสิบสาม ปี เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
ขณะที่วัดโคกสำราญตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ชาวไทยเบิ้งร่วมกันตักบาตรเทโวโรหณะด้วยลูกอม โดยประเพณีนี้จะจัดเป็นประจำทุกปีหลังออกพรรษาหนึ่งวัน โดยชาวไทยเบิ้งจะพากันไปแต่งกายประจำชาติพันธุ์ของไทยเบิ้งนะคะนำลูกอมทั้งลูกอมแบบนมสดที่ชาวบ้านกวนกันเอง หรือบางคนก็จะนำลูกอมที่หาซื้อมาจากตลาด มาเข้าแถวรอตักบาตรเทโวโรหณะแด่พระสงฆ์ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ที่มีมากว่า หนึ่งร้อย ปี ในอดีตกาลหลังออกพรรษาแล้ว พระสงฆ์ก็จะออกเดินธุดงค์เพื่อปฏิบัติธรรม แต่การเดินทางสมัยก่อนไม่สะดวก พระสงฆ์ที่รับบาตรลูกอมมาก็จะนำลูกอมมาพกติดตัวไปด้วย เวลาเดินธุดงค์ หากพระสงฆ์เกิดหิวน้ำก็จะอมลูกอมแทนการดื่มน้ำเพื่อแก้กระหายน้ำ ปิดท้ายที่บริเวณแปลงนานะคะ วัดป่าไทรงาม นางสาวสุภัตราคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานนำส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมดำนาบุญ ข้าวหอมมะลิแดง ตามโครงการชุมชนคุณธรรมวิถีไทย ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โดยมีพระครูโสพลวชิรกิจ เจ้าวาดวัดป่าไทรงามนะคะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่ พร้อมใจกันร่วมดำนาบุญในครั้งนี้ ด้วยวัดป่าไทรงามได้จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีไทย ตักบาตรเทโวข้าวสุกและดำนาบุญ เนื่องในวันออกพรรษาทุกปี เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันดีงามของในพื้นที่ให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่สอดคล้องอัตลักษณ์และชาติพันธุ์ในพื้นที่แต่ละพื้นที่ในการออกพรรษานั่นเอง